บทความเรื่องพระคุณแม่รวมบทคัดสรรโดยเศษดิน เสียงบรรยายโดยโจโฉ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตแม่
การออกเสียงคำว่าแม่ของแต่ละภาษา แม่หรือว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วให้กำเนิดลูก และลูกก็จะเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแม่ โดยทั่วไปแล้วแต่ละภาษามักจะออกเสียงคล้ายอักษรมอม้าเหมือนกันหมด เช่น คนไทยจะเรียกหญิงผู้ให้กำเนิดว่าแม่ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า mother หรือ mom ภาษาสันสกฤตจะเรียกว่ามารดา ภาษาบาลีจะเรียกว่ามาตา คนจีนจะเรียกว่ามาม้า คนแขกจะเรียกว่าหมามี คนฝรั่งเศสจะเรียกว่ามามอง คนญี่ปุ่นจะแปลกกว่าหน่อยจะเรียกว่าโอกาซัง คนเกาหลีจะเรียกว่าออมมา คนเวียดนามจะเรียกว่าแม้ ซึ่งออกเสียงใกล้เคียงกับภาษาไทยมาก แม่เป็นคำแรกที่ลูกได้รู้จัก คำว่าแม่เป็นคำที่ไพเราะที่สุดในโลก คนเราทุกคนเกิดมาได้เพราะมีแม่ ผู้ที่ให้ทั้งความรักความอบอุ่นและความสงสารแก่ลูก ในขณะที่เราอยู่ในท้องของคุณแม่ คุณแม่ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นใครเรามาจากไหน แม่รู้แต่เพียงว่า ผู้ที่อยู่ในท้องแม่ขณะนี้คือลูก ลูกผู้ที่จะมาลืมตาดูโลกในเวลาอีกไม่นาน แม่จึงได้ทนุถนอมลูกของแม่เอาไว้ด้วยความทุกข์ยาก จะลำบากยากเข็ญสักเพียงใด แม่ก็พยายามประคับประคองตัวเองไม่ให้สิ่งใดมากระทบกระเทือนลูกที่อยู่ในไส้ได้ ทรมานมากอย่างแสนสาหัส ท้องของแม่เริ่มโตขึ้นทุกวันทุกวัน น้ำหนักของแม่เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แม่จะเดินไปไหนมาไหนก็ไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก วันที่แม่เจ็บที่สุด ปวดที่สุด ทุกข์ที่สุด และทรมานที่สุด ก็คือวันที่แม่คลอดเรา การที่แม่คลอดเราออกมานั้น แม่ต้องเสี่ยงกับความตายอย่างมาก แต่แม่ก็ไม่เคยกลัวต่อความตายเลยสักนิดเดียว เพราะว่าแม่รักเรามากเหลือเกิน แม่รักเรามากยิ่งกว่าชีวิตของแม่เสียอีก เมื่อลูกอยู่ในท้องครบกำหนดแล้ว9 เดือนที่แม่รู้สึกเจ็บปวดท้อง เหมือนใจแทบจะขาดสิ้น แม่รู้สึกเจ็บปวดเป็นยิ่งนัก แต่แม่ก็ทนได้ ทนเพื่อลูกรักของตัวเอง ในวันที่แม่คลอดลูก แม่จะร้องครวญครางอย่างโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดอย่างรวดร้าวแสนทรมาน อย่างไรก็ตาม แม่ก็ยังทนได้ ทนต่อความทุกข์ที่แม่ได้รับ แม่ต้องดิ้นอย่างทุรนทุราย แม่ทนเพื่อลูก วันเกิดของลูกเกือบเป็นวันตายของแม่ แต่ลูกบางคนกลับคิดว่า วันเกิดเป็นเรื่องของความสุขสนุกสนาน จัดงานเลี้ยงใหญ่โตมโหฬาร ขอเงินจากพ่อจากแม่มา แล้วก็เอาไปเที่ยวไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ ไปหาความสุข ไปซื้ออะไรต่อมีอะไรมากมายหลายอย่าง แต่แม่เราล่ะ เราซื้ออะไรให้แม่เราบ้าง ทำอะไรตอบแทนแม่บ้าง ไม่มีเลย ใช่ไหม งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหาย จากวันนั้นถึงวันนี้อันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ไม่เคยบ่น กว่าอุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บปวดเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา
เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาซึ่งเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2535 เรื่องมีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่งหลังจากพ่อบ้านได้ตายจากไปนานหลายปีก็เหลือแต่ผู้เป็นแม่กับลูกสาว ซึ่งลูกสาวของเธอนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นป.6 ชื่อว่าเด็กหญิงต้อย เด็กหญิงต้อยคนเนี้ยปกติแล้วจะเป็นคนขี้งอนชอบเอาแต่ใจตัวเองเป็นเด็กดื้อด้านเกเรชอบเที่ยวเตร่สนุกสนานเฮฮา ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่เลย เวลาแม่สอนก็หาว่าแม่ด่าแม่ดุทั้งที่แม่อยากให้เราเป็นคนดี น่าเศร้าใจมากลูกสาวตัวเล็กๆแค่นี้เองไม่น่าเป็นไปได้ แม่อุตส่าห์เลี้ยงดูมาจนเติบโตขนาดนี้ แม่สั่งอะไรใช้ให้ทำอะไร ไม่เคยเชื่อแม่เลยเถียงแม่ด่าแม่กระทืบเท้าใส่แม่ บางครั้งแม่ถึงกับแอบร้องไห้ ในบางครั้งแม่ทำอะไรไม่ได้ก็ปิดประตูแอบร้องไห้อยู่คนเดียวเศร้าใจน้อยใจที่แม่ไม่สามารถจะเลี้ยงลูกของแม่ให้เป็นคนดีเหมือนอย่างลูกของคนอื่นเขา ลูกคนเดียวเลี้ยงเอาดีไม่ได้ ถึงกระนั้นแม่ก็ยังรักแม่ก็ยังห่วงแม่ก็ยังให้ความอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา คือแม่ของต้อยเป็นโรคประจำตัวปวดท้องมาก เธอก็เลยเรียกลูกเข้ามาหาและบอกว่า ต้อยเอ้ยไปซื้อยาให้แม่หน่อยสิลูกแม่ไม่สบาย เด็กหญิงต้อยกลับบอกว่าแม่มีแขนมีขาแม่ก็ไปซื้อเองสิหนูขี้เกียจหนูจะไปเล่นกับเพื่อน แม่ได้ฟังแล้วแม่สะอื้นเศร้าใจ นึกเสียใจมาก ทั้งน้อยใจ ทำไมลูกของแม่จึงเป็นเช่นนี้ ขนาดแม่จะตายปวดทรมานมากแค่ไหนป่วยขนาดเนี้ยใช้ไปซื้อยาแค่เนี้ยก็ไม่ได้ แม่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแม่จ้าง10 บาทไปซื้อยาให้แม่ได้ไหม พอเด็กหญิงต้อยได้ค่าจ้างก็ไป เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเขาไม่มีความดีไม่มีจิตสำนึกที่จะตอบแทนพระคุณของแม่เลยเหรอ แม่ต้องให้ค่าจ้าง10 บาทต้อยถึงยอมออกไปซื้อยามาให้แม่ ระหว่างที่ต้อยออกไปซื้อยานั่นเองในระหว่างทางไปเจอเพื่อนอีก3 คน เพื่อนก็ชวนต้อยไปเที่ยวที่วัดเนื่องจากกำลังมีงานวัดพอดี แทนที่ต้อยจะคิดถึงแม่ที่ไม่สบายนอนรอยาอยู่ที่บ้าน กลับไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างสนุกสนานเฮฮาตามนิสัยของต้อย ไม่คิดถึงแม่เลยสักนิดเดียวว่ากำลังเจ็บป่วยรอยาจากต้อยอยู่ ต้อยเที่ยวไปกับเพื่อนๆจนเพลิดเพลินเวลาเลยไปถึงประมาณใกล้ตีหนึ่งดูหนังจบแล้ว ดึกมากพอสมควรเพื่อนๆก็กลับกันหมด ต้อยก็เพิ่งนึกถึงแม่ขึ้นมาทันทีและลืมไปเลยว่าต้องออกมาซื้อยาให้แม่ ในขณะนั้นก็เกิดความผิดปกติขึ้น คืออยู่ดีๆต้อยก็รู้สึกผิดปกติเกิดความรักแม่มากเกิดความเป็นห่วงแม่มากขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกต้อยก็เลยวิ่งไปที่บ้านอย่างสุดชีวิต ในระหว่างที่ต้อยวิ่งมานั้นท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเสียงฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหวเหมือนกับมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าคล้ายกับว่าเป็นลางสังหรณ์ ต้อยวิ่งอย่างสุดชีวิต พอถึงบ้านไม่ปรากฏแม้แต่แสงไฟที่จะเล็ดลอดออกมาข้างนอกบ้าน ต้อยจึงรีบตะโกนเรียกแม่ ต้อยตะโกนเรียกแม่ออกไปแต่ก็กลับเงียบ ต้อยโมโหและกระทืบเท้าใส่ แม่แม่ ทำไมไม่เปิดไฟแล้วเรียกทำไมไม่ตอบอยู่หรือเปล่าเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับออกมาเลย มีแต่ความเงียบสงัดมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีเสียงแม่ตอบรับ ต้อยเดินไปเปิดไฟพร้อมบ่นว่าแม่ตัวเองไปตลอด แม่อยู่ไหนอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือหลับแล้วเอายามาให้แล้ว ด้วยความที่เธอเป็นคนเจ้าอารมณ์เธอก็บ่นเสียงดังด้วยความไม่พอใจ เมื่อเปิดไฟเห็นแม่นอนนิ่งอยู่ก็ยิ่งทำให้หงุดหงิดว่าทำไมไม่เปิดไฟทำไมไม่ขานรับเพราะทำให้เธอต้องเดินชนข้าวของและเหมือนพูดอยู่คนเดียว ซึ่งตามปกติแล้วแม่ต้องออกมาเอาอกเอาใจหาข้าวหาปลาให้เธอกินแต่วันเนี้ยกลับนอนนิ่งไม่สนใจ ต้อยคิดในใจว่า สงสัยแม่จะโกรธหรืองอนหรือเปล่าที่เธอหายไปทั้งวันจึงแกล้งนอนหลับไม่เปิดไฟไม่ยอมคุยด้วย เด็กหญิงต้อยเดินปรี่เข้าไปพร้อมกับเรียกแม่ให้ลุกขึ้นมาเอายาที่ฝากซื้อ แต่แม่ก็ทำไม่สนใจนอนนิ่งอยู่เหมือนเดิม จนเธอเริ่มโมโหเพราะไปเที่ยวมาทั้งวันข้าวปลาก็ไม่ได้กินจะได้รีบไปหาข้าวหาปลากินและจะได้นอนสักที เมื่อเห็นแม่ไม่สนใจเธอจึงโยนยาไว้ข้างๆด้วยความไม่พอใจแล้วก็ไปหาข้าวกินในครัว สักครู่ก็มีเสียงโวยวายลั่นบ้านพร้อมกับเสียงโครมครามข้าวของหล่นกระจัดกระจาย ต้อยวิ่งปรีกลับมาหาแม่ที่นอนนิ่งอยู่เหมือนเดิมพร้อมกับกระชากแขนแม่ขึ้นมาถามด้วยความโมโหหิว แม่เป็นอะไร ทำไมไม่ทำกับข้าวแล้วหนูจะกินอะไรเนี่ยหนูหิวเข้าใจไหมหนูหิว แม่ยังคงไม่พูดอะไรหลับตานิ่งสนิทยิ่งทำให้ต้อยยิ่งโมโห แม่เป็นอะไรทำไมไม่พูดไม่ตอบ หนูหิวทำไมแม่ทำแบบเนี้ยไม่รักไม่ห่วงต้อยแล้วใช่ไหม เธอเริ่มเขย่าร่างแม่พร้อมกรีดร้องตามนิสัยเอาแต่ใจตัวเองที่จะเอาอะไรแล้วต้องได้ แต่ในขณะที่เธอกำลังต่อว่าแม่และเขย่าร่างของแม่เธอนั้น ต้อยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ และเมื่อสติกลับคืนมาหลังจากถูกบดบังด้วยความโมโหหิว เธอเริ่มรู้สึกว่าร่างกายแม่เย็นผิดปกติ เธอเริ่มเขย่าตัวแม่แรงขึ้นแรงขึ้นเพื่อต้องการปลุกให้แม่ตื่น ตื่นขึ้นมาฟังต้อยพูดตื่นขึ้นมาทำกับข้าวให้กินตื่นขึ้นมาเอาใจมาโอ๋เธอเหมือนที่เคยตามใจเธอมาตั้งแต่เด็กๆแต่ทุกอย่างกลับนิ่งสนิทไม่มีเสียงตอบรับ แม่ไม่ลืมตาขึ้นมาและยังคงนิ่งอยู่เหมือนเดิมแม่ยังคงนิ่งคล้ายกับไม่มีความรู้สึกอะไรเหลือเลยในร่างกายที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ ต้อยเริ่มสังเกตว่าผิวของแม่ดูสีแปลกๆไป สัญชาตญาณบอกให้เธอเอื้อมมือไปแตะที่ปลายจมูกของแม่ และทันทีที่ได้สัมผัส ต้อยต้องกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจสุดขีดด้วยความที่รู้ว่า ร่างของแม่ตรงหน้าเธอนั้น ปราศจากลมหายใจแล้ว ซึ่งก็หมายความว่า แม่ได้จากเด็กหญิงต้อยไปแล้ว การจากไปของแม่ในคราวนี้เป็นการจากไปที่ไม่มีวันหวนคืนกลับมา จะไม่มีใครมาคอยเอาใจมาคอยเอาใจใส่มาทำทุกอย่างให้เธออีกแล้ว แม่ผู้ที่เธอก็รู้ว่าเป็นเพียงคนคนเดียวในโลกที่รักเธอมากกว่าใคร และดีกับเธอตลอดมาไม่เคยทิ้งเธอไปไหนและให้อภัยเธอได้ทุกอย่างแม้เธอจะทำไม่ดีทำผิดอย่างไรก็ตาม เด็กหญิงต้อยได้แต่กอดร่างอันไร้วิญญาณของแม่ร้องไห้ออกมาอย่างโหยหวนอย่างน่าสมเพชเวทนาและน่าสงสารเป็นยิ่งหนัก เธอพร่ำร้องเรียกแต่แม่จ๋าแม่จ๋าต้อยกลับมาแล้วซื้อยามาให้แม่แล้วแม่ลุกขึ้นมากินยาสิแม่ อนิจจากว่าเด็กหญิงต้อยจะรู้สึกตัว แม่ซึ่งเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอก็ได้จากไปแล้ว จากไปอย่างไม่สามารถจะเจอกันได้อีกและไม่มีใครมาแทนที่มาเอาอกเอาใจทำดีกับต้อยได้ดีเท่าแม่ของเธออีกแล้ว ต่อให้วันนี้ต้อยสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีจะช่วยแม่ทำงานจะไม่ให้แม่เหนื่อยจะตั้งใจเรียน ต้อยจะสัญญาจะตั้งใจแค่ไหนก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วเพราะแม่ของต้อย ไม่ได้อยู่ชื่นชมหรือมีโอกาสให้ต้อยได้ทดแทนคุณอีกแล้ว ท่านจากไปแล้ว เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากขอให้ทุกคนกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ให้มากๆในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่ามานึกกตัญญูเมื่อท่านตายจากไปแล้วเหมือนอย่างเด็กหญิงต้อยตอนนี้เลย กว่าจะรู้สึกในพระคุณของพ่อแม่ได้มันก็สายไปเสียแล้ว แม้ว่าชีวิตที่เหลือเราจะสามารถทำดีเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อความสุขของตัวเองและผู้อื่นต่อไปได้ แต่โอกาสในการตอบแทนบุญคุณของพ่อและแม่นั้น ไม่ได้มีเวลามากนัก จงใช้เวลาที่มีในขณะที่พ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่ทดแทนบุญคุณกตัญญูต่อท่านให้มากๆรู้จักแบ่งเบาภาระและทำให้ท่านสบายใจบ้าง และทุกครั้งที่เราจะหาความสุขให้กับตัวเองอย่าลืมถามในใจของตนทุกครั้งว่าเคยทำเคยซื้อให้ท่านแบบที่กำลังซื้อกำลังหาความสุขให้กับตนเองทำให้ท่านแบบนี้บ้างหรือยัง ก่อนจะรักใครเคยเห็นในความรักความห่วงของคนบางคนที่มีให้กับเรามาตลอดชีวิตแล้วหรือยัง แม่เมื่อคลอดลูกของตัวเองแล้วเป็นวันที่แม่ยิ้มด้วยความเบิกบานและรำพึงอยู่ในใจว่าลูกของเราปลอดภัยแล้วลูกของเราเกิดแล้ว เราได้เห็นหน้าลูกวันนี้ แม้ว่าชีวิตของเราจะดับดิ้นอยู่ตรงนี้ก็ตามขอให้ลูกของแม่ปลอดภัยก็พอแล้ว นี่แหละนะ น้ำใจอันดีงามของแม่ที่มีต่อลูก ขอให้ลูกๆที่รักของแม่ทั้งหลายจงนึกถึงพระคุณของแม่อยู่เสมอว่า แม่ต้องเสี่ยงต่อความตายก็เพราะใคร ในขณะที่แม่คลอดเรานั้นบางคนแม่ก็ตายไปจากลูกก็มี แต่บางคนลูกกลับตายไปจากแม่ก็มีสร้างความเศร้าใจและก็เสียใจให้กับแม่อย่างใหญ่หลวง ในโลกนี้ไม่มีใครรักเราเท่าแม่ แม่รักเรามากกว่าชีวิตของแม่เสียอีก สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเสียใหม่ จะได้เป็นที่รักของพ่อของแม่ จะได้เป็นที่สบายใจของพ่อของแม่ เพราะแม่อุตส่าห์เลี้ยงดูเรามาด้วยความยากลำบากแต่พอโตขึ้นมาหน่อยกลับด่าแม่ตีแม่เถียงแม่ทำร้ายแม่ ทำให้แม่ต้องผิดหวังทำให้แม่ต้องเสียใจท่านทั้งหลายถ้าจะถามว่าพวกเราจะตอบแทนบุญคุณจะเลี้ยงพ่อแม่ตอนไหน บางคนก็ตอบว่า ขอให้หนูเรียนจบก่อนบางคนก็บอกว่าขอให้ได้ทำงานดีๆก่อน บางคนบอกว่าให้อายุ25ปีก่อน นี่เป็นคำที่ลูกๆตอบมา พวกเธอคิดดีแล้วหรือยังว่า จะเลี้ยงแม่ในตอนนั้นได้ กว่าจะถึงวันนั้น แม่ของบางคนก็อาจจะตายเสียก่อน อย่าปล่อยให้แม่ต้องตายเสียก่อนและจึงตอบแทนพระคุณแม่ หากว่าลูกคนใดที่แม่ต้องจากไปแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นเถอะว่า ถ้าเราทำตัวให้เป็นคนดีแล้ววิญญาณของแม่ที่จากเราไป ก็จะหมดห่วง ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายรีบตอบแทนพระคุณแม่ในขณะที่แม่เรายังมีชีวิตอยู่ แม่จะถามเราอยู่เสมอว่า หิวไหมลูกเหนื่อยไหมลูกต้องการอะไรไหมแม่จะหามาให้ทุกอย่าง และจะมีลูกสักกี่คนที่พูดกับแม่ว่า แม่ครับแม่หิวไหมแม่เหนื่อยไหมแม่ต้องการอะไรไหมลูกจะหามาให้ทุกอย่าง จะมีลูกสักกี่คนที่พูดอย่างนี้ เปล่าเลยน้อยคนที่จะพูดกับแม่อย่างนี้ มีหนำซ้ำยังใช้แม่ยิ่งกว่าทาสเสียอีก หน้าที่ของลูกที่จะต้องตอบแทนพระคุณแม่นั้นก็คือจะต้องศึกษาเล่าเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตั้งใจเป็นคนดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ขอให้เราทุกคนจงตระหนักระลึกถึงพระคุณของแม่ตั้งแต่วันนี้และรีบตอบแทนพระคุณแม่ก่อนที่จะสายเกินไป ขอให้ทุกคนจงตั้งใจทำแต่สิ่งที่ดีต่อไป แล้วความสุขใจก็จะมีแก่เรา เราเป็นคนเก่งเราเป็นคนดี ในขณะเดียวกันแม่ของเราก็จะปลื้มอกปลื้มใจ การที่เราทำให้แม่ปลื้มอกปลื้มใจนั้นเป็นการต่อชีวิตใหม่ให้ท่านให้มีอายุยืนยาวอยู่กับเราต่อไป อย่าทำให้แม่ต้องผิดหวังอย่าทำให้แม่ต้องเสียใจอย่าทำให้ต้องมีน้ำตาไหลรินอีกต่อไปเลย ถ้าท่านใดที่เคยทำให้แม่ต้องเสียใจแล้ว ถือว่าเป็นการฆ่าแม่โดยทางอ้อมเป็นการฆ่าแม่โดยที่เราไม่รู้สึกตัว ลูกคนใด ที่เคยทำความผิดต่อแม่ที่เคยทำให้แม่ต้องผิดหวังเคยทำให้แม่ต้องเสียน้ำตาจงรีบไปกราบขออโหสิกรรมต่อท่านซะให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่และคนที่อยากแก้ตัว กลับตัวกลับใจเสียใหม่ สำหรับพ่อแม่นั้นพร้อมที่จะให้อภัยแก่ลูกๆเสมอ ล้นเหลือเพื่อลูกนี้ พระคุณแม่สุดจะมีใครเทียบทาน พระคุณแม่สูงเลิศเทิดทูนเกล้า พระคุณแม่สุดจะเล่าหรือกล่าวขาน พระคุณแม่ล้ำค่าสุธาทาน พระคุณแม่ส่งผ่านสารดวงใจ
คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน แต่ความหมายนั้นมาเกินคำอื่นใด อุ่นความรักอิ่มน้ำนมอุ่น นี่คือพระคุณยิ่งใหญ่ เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้ ใคร หนึ่งคนอยู่ในใจฉัน สุขทุกข์นั้นแม่ไม่ เคยไกลสักที คำพร่ำสอนเพลงแม่เคยกล่อม ลูกนั้นจำได้ดี กราบตักนี้ที่เดิมแม่เคยกล่อมนอนกราบแทนคุณแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจ ไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีค่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำแม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน
บทความเรื่องพระคุณแม่รวมบทคัดสรรโดยหลวงพ่อสมชัยอภิปุญโญ เสียงบรรยายโดยโจโฉ ติดตามดาวน์โหลดธรรมะฟรีอีกมากมายได้ที่ jozho.net jozho.net.
อยากบอกที่แล้วมาผมเสียใจ อยากย้อนเวลากลับไปแก้ตัวอีกครั้ง จะไม่ทำให้วุ่นวายใจ จะเชื่อฟังจะไม่ทำให้แม่เสียใจ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจยังไม่สายเกินไป